ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างไหมครับ หลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอกตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเถระผู้ทรงกิตติคุณลือลั่นสนั่นเมือง ตั้งแต่ยุคสมัยที่ท่านดำรงสังขารขันอยู่ ตราบจนถึงปัจจุบันวันนี้ ชื่อของหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอกอยุธยานี่ ยังเป็นที่รู้จักของชาวพุทธผู้ศรัทธาต่อสังฆคุณไม่เสื่อมคลาย มีเรื่องแปลกประหลาดสมัยที่หลวงพ่อจงเป็นเด็กอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือท่านเป็นเด็กขี้โรคเข้าทำนอง3วันดี4วันไข้ ร่างกายผายผอมซีดเซียวเหลือกำลัง ก็ทำให้ทั้งโยมพ่อโยมแม่ห่วงใยตลอดเวลา เนื่องจากกลัวว่าลูกชายคนนี้อายุจะสั้น พอโตได้ 5-6 ขวบก็ยิ่งน่าเวทนาสงสารหนักเข้าไปอีก เนื่องจากมีอาการหูอื้อแทบจะกลายเป็นหูหนวก โสตสัมผัสรับฟังเสียงเกือบจะ ใช้ไม่ได้เพราะว่าถ้าใครพูดด้วยเสียงค่อยๆนี่ไม่ได้ยินเลย อีกทั้งในตาก็เกิดฝ้าฟางมืดมัวมองอะไรไม่ชัดเจนซ้ำเข้าไปอีก เหตุที่สุขภาพร่างกายอ่อนแอหูตามีอาการใกล้พิการ ก็ทำให้หลวงพ่อจงในวัยเด็กนี่มีบุคลิกภาพชอบเก็บตัวอยู่ตามลำพังกลายเป็นเด็กขี้อาย ไม่ชอบพูดหรือว่าพูดน้อยชนิดถามคำตอบคำ ยิ่งอายุเกินกว่า8 ขวบขึ้นมาอาการเสื่อมทางหูแล้วก็ในตาก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณถึงไปไหนมาไหนต้องมีคนช่วยจูงช่วยพาไป เวลามีลิเกมาเปิดวิกแสดง หลวงพ่อจงก็อยากจะไปดูตามประสาเด็ก หากว่าโยมพ่อไปด้วยโยมแม่ไปด้วยนี่ท่านก็จะจูงมือพาไป หรือไม่ก็ให้ญาติพี่น้องในครัวเรือนช่วยพาไป ซึ่งกว่าจะข้ามทุ่งข้ามนาไปถึงโรงลิเกก็ทุลักทุเลไม่ใช่น้อย พอไปถึงหน้าโรงลิเก แทนที่หลวงพ่อจงจะไปนั่งชิดติดกับหน้าเวทีกลับปลีกตัวไปนั่งซะไกลลิบจะห่างจากกลุ่มคนหมู่มากเนื่องจากมีปมด้อยที่ไม่เหมือนคนอื่น การไปดูลิเกของหลวงพ่อจงเมื่อครั้งเป็นเด็กก็เท่ากับเหมือนกับไม่ได้ไปดูเพราะในตาก็มองไม่ค่อยเห็นหูก็ฟังเสียงไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ความ ดังนั้นในระยะหลังๆเมื่อมีลิเกมาเปิดวิกแสดง เด็กชายจงก็เลยไม่ได้ไปดูกับเขาเพราะว่าเป็นภาระที่ทำให้คนอื่นจะต้องมาคอยดูแลแล้วอีกประการหนึ่งตัวเองไปดูก็เหมือนไม่ได้ดูเพราะว่าตามองไม่ค่อยเห็นหูก็ได้ยินไม่ค่อยถนัด เหตุนี้เวลามีลิเกมาแสดงเด็กชายจงก็ต้องรับหน้าที่เฝ้าบ้านทุกครั้ง แต่มีสถานที่เดียวที่หลวงพ่อจงสมัยเด็กท่านจะต้องไปให้ได้ก็คือไปวัดหน้าต่างใน ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้าน เวลาโยมพ่อโยมแม่และญาติพี่น้องไปตักบาตรทำบุญที่วัด หรือว่าไปวัดกันในวันธรรมสวนะวันพระเนี่ยครับเด็กชายจงจะขอไปด้วยทุกครั้งถ้าหากว่าโยมไม่ให้ไปนี่เป็นเรื่องทันที เด็กชายจงจะร้องไห้คร่ำครวญไม่ยอมหยุดจนต้องพาไปในที่สุด ยิ่งโตขึ้นเด็กชายจงก็ยิ่งแสดงความพอใจที่จะไปวัดมากขึ้น ไปถึงวัดแล้วก็ชอบที่จะคลุกคลีอยู่ที่วัดนี่ไม่อยากกลับบ้าน อ้อนวอนรบเร้าให้โยมทั้งสองพามาวัดบ่อยๆเรียกว่าอยากไปวัดแทบทุกวัน เมื่อไม่ได้ไปก็จะแสดงความผิดหวังเสียใจร้องไห้ไม่ยอมหยุดสุดท้ายโยมก็ต้องตามใจพาไปวัดดังประสงค์ทุกครั้ง ถ้าหากว่าเป็นเด็กทั่วไปวัยนี้ย่อมไปวัดเองได้ แต่สำหรับเด็กชายจงจำเป็นจะต้องมีคนจูงไปส่งเพราะในตาไม่ปกติ ดังนั้นก็เลยเป็นภาระให้คนในบ้านเนี่ยเสียเวลาไปรับไปส่งแทบทุกวัน โยมพ่อโยมแม่เห็นว่าลูกชายอยากอยู่วัดยิ่งกว่าอยู่บ้าน ก็เลยถามความสมัครใจว่าไปอยู่วัดเสียเลยเอาไหม เด็กชายจงก็รีบรับคำว่าอยากจะไปอยู่วัด โยมทั้งสองก็พาไปฝากท่านสมภารให้กินอยู่หลับนอนที่วัดตั้งแต่นั้น หลวงพ่อจงหรือว่าเด็กชายจงนี่ก็เริ่มไปอยู่วัดหน้าต่างใน ตั้งแต่อายุ12ขวบด้วยความพอใจเป็นอย่างยิ่งไม่ได้มีความห่วงหาอะไรการกินอยู่หลับนอนกับครอบครัวที่บ้านแม้แต่น้อย อยู่วัดได้ไม่นานสมภารนั้นก็เมตตาเอ็นดูก็จัดการ บวชเณรให้ เพราะว่าเล็งเห็นว่าจริตนิสัยของเด็กชายจงมีวาสนาโน้มเอียงไปทางเพศสมณะชัดเจน นับตั้งแต่ครองผ้ากาสาวพัสเป็นสามเณร ความแปลกประหลาดที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นก็เกิด อาการใกล้พิการทางในตาและหูค่อยๆหายไป กระทั่งหูซึ่งเคยอื้อฟังอะไรไม่ชัดไม่ค่อยได้ยินก็กลับฟังได้ตามปกติ ในตาฝ้าฟางที่มองอะไรแทบจะไม่เห็นก็ชัดเจนเช่นคนทั่วไปอีกครั้งหนึ่ง การที่อวัยวะสำคัญคือหูและในตากลับคืนเป็นปกติเช่นนี้โดยไม่ได้กินยาหรือได้รับการรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องประหลาด ถ้าหากจะกล่าวว่าความพิการซึ่งเป็นมายาวนานตั้งแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆได้หายไปเองอย่างนี้เนื่องจากบุญบารมีที่ได้ครองเพศสมณะได้เข้ามาอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาก็คงไม่ผิดหรอก หรือว่าหากจะให้ข้อคิดเห็นที่ว่าความพิการซึ่งเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ เจริญวัยรู้ความเป็นไปของโลกเหมือนกับเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้หลวงพ่อจงได้มองเห็นได้ยินได้รู้ความเป็นไปทางโลกมาปรุงแต่ง จนกระทั่งติดอยู่ในกิเลส ก็ย่อมเป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันเหมือนเทวดาฟ้าดินจะปิดหูปิดตาท่านไว้ แต่ไอ้ที่จริงแท้แน่นอนก็คือเมื่อท่านเข้ามาอยู่ในเพศบรรพชิตแล้วหูและตาก็พลิกกลับแจ่มใสบริบูรณ์ เมื่ออายุครบบวช โยมพ่อโยมแม่ก็จัดให้มีพิธีอุปสมบทให้เป็นพระภิกษุ บวชที่วัดหน้าต่างใน โดยมีหลวงพ่อสุนเจ้าอาวาสวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อินเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกเป็นพระกรรมวาจา แล้วก็พระอาจารย์โพเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างในเป็นพระอนุสาวนาจารย์ บวชแล้วก็ได้รับสมญานามตามเพศของพระว่า พุทธสโรภิกขุ พำนักศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและความรู้ที่พระภิกษุควรรู้ที่วัดหน้าต่างในนะสืบมา นับตั้งแต่หลวงพ่อจงเป็นพระภิกษุแล้ว คุณสมบัติอันแท้จริงของท่านก็ปรากฏขึ้นมาอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด จากบุคลิกภาพในวัยเด็กซึ่งดูจะอ่อนด้อยปัญญา กิริยาท่าทีเงอะงะเสื่องซึมก็เปลี่ยนแปลไปเป็นตรงกันข้าม สติปัญญาความเฉลียวฉลาดผุดขึ้นมาเต็มที่การเรียนรู้ก็แคล่วคล่องว่องไวไม่มีขาดตกบกพร่องก็เป็นที่เมตตาของพระอาจารย์โพเจ้าวาด หลวงพ่อจงเล่าเรียนเขียนอ่านอักษรสมัยนั้นทั้งไทยทั้งขอม จนแตกฉาน อีกทั้งยังศึกษาพระปริยัติธรรมและธรรมสิกขาได้แม่นยำเจนจบ เสร็จแล้วอาจารย์โพถ่ายทอดเวทวิทยาพุทธาคมให้ชนิดหมดภูมิอาจารย์กันเลยทีเดียว ซึ่งหลวงพ่อจงก็ได้น้อมรับไว้แล้วนำไปฝึกฝนปฏิบัติจนได้ผลถึงขั้นสำเร็จคุณประโยชน์ทุกอย่าง ยุคสมัยนั้นไม่เพียงแต่อาจารย์โพวัดหน้าต่างในจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ทรงคุณในพุทธาคมไสยเวท ยังมีอาจารย์วัดอื่นๆอีกหลายรูปที่มีชื่อเสียงเช่นหลวงพ่อปั้นวัดพิกุล แตกฉานเชี่ยวชาญในสมถวิปัสสนากรรมฐาน หลวงพ่อสุนวัด บางปลาหมอพระเถระองค์นี้เลื่องลือในด้านไสยเวทพุทธาคม พระอาจารย์ทั้งสองรูปนี้หลวงพ่อจงก็เดินทางไปนมัสการแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์ ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้โดยไม่ปิดบัง แล้วท่านก็ภาคเพียร จนกระทั่งเชี่ยวชาญเป็นที่พอใจของพระอาจารย์ แม้ว่าหลวงพ่อจงท่านจะขออนุญาตพระอาจารย์โพไปแสวงหาความรู้จาก อาจารย์องค์ต่างๆมาเป็นเวลานานเมื่อฝึกฝนเล่าเรียนครบถ้วนแล้วท่านก็กลับมาจำพรรษาที่วัดหน้าต่างในไม่ไปไหน นับตั้งแต่หลวงพ่อจงครองเพศบรรพชิต ศีลาจารวัตรของท่านก็เป็นที่เลื่อมใสของญาติโยม เสร็จแล้วบารมีที่ท่านมีให้โดยไม่มีประมาณก็ทำให้หลวงพ่อจง ซึ่งยังเป็นพระหนุ่มนะมีชื่อเสียงขจรขจายเลื่องลือไปไกล เวลานั้นพระอาจารย์อินเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ท่านลาสิกขา ไปเป็นฆราวาสก็ทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกว่างลง ศรัทธาญาติโยมวัดหน้าต่างนอกก็มีความเห็นตรงกันว่าหลวงพ่อจงศิษย์องค์สำคัญของพระอาจารย์โพวัดหน้าต่าง มีความเหมาะสมที่จะปกครองดูแลวัดหน้าต่างนอกสืบต่อไปก็พากันไปนมัสการพระอาจารย์โพ ขอตัวหลวงพ่อจงมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกที่ว่างลง อาจารย์โพท่านก็อนุญาต หลังจากหลวงพ่อจงรับตำแหน่งเจ้าวาดแล้วท่านก็ทำหน้าที่ดูแลพระเณรให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆภายในวัด ศรัทธาญาติโยมมาสร้างกุศลผลบุญก็ได้รับความปิติอิ่มเอิบกลับไป มาด้วยความเดือดร้อนเป็นทุกข์อะไรท่านก็ช่วย เท่าที่พระสงฆ์จะเมตตาได้ ถึงแม้หลวงพ่อจงจะมีภาระในฐานะเป็นสมภาร แต่ท่านก็ไม่ได้ว่างเว้นจากการปฏิบัติภาวนา ว่างก็จัดอัฐบริขารออกธุดงค์บำเพ็ญสมณธรรมทำความเพียรรูปเดียวแทบทุกปี เส้นทางธุดงค์แต่ละครั้งถ้าผ่านสถานที่สำคัญทางพระศาสนาท่านจะต้องแวะเข้าไปนมัสการน้อมจิตระลึกเป็นพุทธสังเวชไม่ได้ขาด หลวงพ่อจงไปกราบนมัสการปูชนียสถานปูชนียวัตถุสำคัญสำคัญมาแล้วทั้งสิ้น หลวงพ่อจงทราบว่าในพม่ามีมหาเจดีย์ชเวดากอง เป็นพุทธสถานที่สำคัญและยิ่งใหญ่ ท่านก็ปรารภว่าอยากจะไป แต่ญาติโยมตลอดจนพระผู้ใหญ่ส่วนมากก็พากันทักท้วงไม่อยากให้ท่านไปเพราะว่าเส้นทางธุดงค์สมัยนั้นทุรกันดารและอันตรายเหลือเกิน แต่ว่าไม่อาจจะทัดทานความตั้งใจของหลวงพ่อจงได้ พอมีโอกาสว่างจากกิจภายในวัดหลวงพ่อก็ออกธุดงค์เดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง จุดหมายปลายทางก็คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองในแผ่นดินพม่า จากวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อจงก็มุ่งหน้าไปพระพุทธบาทสระบุรีก่อน เสร็จแล้ว ก็มีพระภิกษุผู้เจริญธรรมในแนวเดียวกับท่านอีกสองรูป ทราบว่าหลวงพ่อจงจะจาริกท่องเที่ยวไปนมัสการมหาเจดีย์ชเวดากองในพม่าก็ขอร่วมทางไปด้วย หลวงพ่อท่านก็ไม่ขัดข้อง ภิกษุทั้งสามก็ออกจากพระพุทธบาทสระบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่ดงพญาเย็นเพื่อจะตัดผ่านป่าดิบดงใหญ่นี้ไปทางทิศเหนือ พระภิกษุสามรูปจาริกมาถึงเขตรอยต่อของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเปรียบเสมือนปากทางเข้าสู่ดงพญาเย็นด้านทิศเหนือ ก็พบพระธุดงค์อีกสองรูปโดยบังเอิญ ทั้งสองรูปนี้ทราบว่าคณะหลวงพ่อจงจะไปที่ไหนก็ขอร่วมทางไปด้วย ดังนั้นการเดินทางธุดงค์สู่ประเทศพม่า เพื่อนมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากองก็เลยมีพระภิกษุรวมกันถึง5รูป จากนั้นพระภิกษุทั้งหมดก็จาริกเข้าสู่ป่าใหญ่ดงดิบ ป่าใหญ่ดงพญาเย็นเนี่ยแต่ก่อนนี้ เขาเรียกดงพญาไฟหรือว่าดงผีหา เหตุที่มีชื่อน่ากลัวอย่างนั้นก็เนื่องจากเป็นดงดิบเกือบตลอดพื้นที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางครอบคลุมไปหลายจังหวัด บรรยากาศภายในป่า เวลาร้อนก็ร้อนจัด ครั้นถึงเวลาเย็นก็เย็นจัดถึงหนาวอย่าเยือก ประกอบกับเป็นป่าชื้นแฉะก็ทำให้ไข้ป่าชุกชุมมีแต่คนหวาดกลัวไม่กล้าเข้าไปในป่าใหญ่แห่งนี้แม้แต่คนในพื้นที่เอง ก็ยังอาศัยแค่ชายป่าชายดงไม่กล้ารุกล้ำเข้าไปลึกๆเพราะว่าพรั่นพรึงต่อฤทธิ์ไข้ป่าหรือว่ามาลาเรียซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีตัวยารักษา นอกจากฤทธิ์ร้ายของไข้ป่าในดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟนี่ยังอุดมไปด้วยสัตว์ป่าน้อยใหญ่และสัตว์ร้ายชุกชุม โดยเฉพาะเสือโคร่งออกหากินเพ่นพ่านไปทั่ว ตามพื้นดินก็มีงูจงอางงูเห่าครอบครองเป็นเจ้าถิ่นจำนวนคนตายด้วยอสรพิษเหล่านี้มีจำนวนนับไม่ถ้วนในแต่ละปี ไม่เพียงแต่อันตรายในดงพญาเย็นจะมีแต่ไข้ป่าและสัตว์ร้ายเท่านั้น แม้แต่พวกเสือปล้นโจรชั่วนี่ก็ยึดเอาเขตดงพญาเย็นเป็นที่หลบซ่อนอาศัย เป็นเส้นทางหลบหนีเวลาถูกตำรวจและเจ้าหน้าที่อำเภอเขาระดมกำลังเข้าปราบปราม กลุ่มคนใจโหดสันดานอำมหิต มิจฉาชีพพวกนี้ ประหนึ่งไม่มีศาสนาเคารพนับถือ แม้ว่าพวกมันจะแขวนพระเครื่องเต็มคอวัตถุมงคลสารพัดชนิด หากพวกมันคิดว่าพระธุดงค์มีทรัพย์สินเงินทองติดตัวก็จะเข้าปล้นแย่งชิงทรัพย์เอาดื้อๆหรือว่ากลุ่มรุมทำร้ายโดยไม่หวั่นกลัวบาปกรรมแต่ประการใด นี่คือดินแดนแห่งเพศภัยซึ่งเปี่ยมไปด้วยอันตรายที่มีชื่อว่าดงพญาเย็น หรือว่า ดงพญาไฟนั่นแหละ คณะพระธุดงค์ซึ่งมีหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอกร่วมอยู่ด้วย ก็กำลังจาริกลึกเข้าไปในป่าใหญ่ดงลึกแห่งนี้ ป่าชื้นอุดมด้วยไม้สูงและรกชัฏเหลือเกิน พระธุดงค์ทั้ง5รูปต้องบุกฝ่าเข้าไปด้วยความยากลำบากแล้วก็เสียเวลาเป็นอย่างมาก ก็จำเป็นจะต้องหาทางวกอ้อมบากบั่นกันไป อาศัยเส้นทางเดินของชาวบ้านที่ปรากฏร่องรอยอยู่เป็นทางจาริก ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ได้แค่2 วัน พระรูปหนึ่งก็เกิดอาพาธเป็นไข้ป่ากระทันหันก็จำเป็นจะต้องหยุดพัก ที่ราบเหนือขอบเหวลึกพยายามให้ยารักษาไปตามมีตามเกิด แต่พระภิกษุรูปนั้นมีอาการทรุดลงไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดก็ถึงแก่มรณภาพ ก็ช่วยกันฝังศพไว้ณที่นั้น หลังจากฝังศพเท่าที่จะทำได้หลวงพ่อจงและพระภิกษุที่เหลือก็เดินทางกันต่อ กระทั่งพ้นจากดงพญาเย็นทางด้านรอยต่อของจังหวัดลพบุรีกับนครสวรรค์ ที่จังหวัดนครสวรรค์ก็ปรากฏว่ามีพระภิกษุมาขอร่วมทางไปด้วยอีกรูปหนึ่ง จึงเป็นนั้นว่าคณะธุดงค์ในกลับไปมีจำนวนเท่าเดิมอีก คณะหลวงพ่อจงมุ่งหน้าไปยังพิษณุโลกต่อไป แม้ว่าเส้นทางจะไม่ทุรกันดารสาหัสเท่ากับในป่าดงพญาเย็น แต่ก็ต้องจาริกผ่านชายป่าชายดงตลอดเพราะว่าสมัยนั้นไม่มีถนน ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าดงเกือบทั้งหมดหมู่บ้านที่อยู่อาศัยของชาวบ้านก็อยู่กันห่างๆระหว่างจังหวัดนครสวรรค์ต่อกับพิจิตรถึงจังหวัดพิษณุโลกเป็นพื้นที่อันตรายสำหรับคนสัญจรผ่านไปมาก็คือบึงบรเพชร บึงใหญ่แห่งนี้เป็นแหล่งน้ำมหึมาที่มีจระเข้อยู่อาศัยมากที่สุดในประเทศไทย พื้นที่รอบบึงเป็นทุ่งหญ้าสลับกับป่าโปร่งมีน้ำขังชื้นแฉะไปทั่ว นอกจากจระเข้เจ้าถิ่นแล้วอสรพิษไม่ว่าจะเป็นงูเห่างูจงอางก็มีชุกชุมที่สุด เส้นทางเดินของชาวบ้านที่ใช้เป็นทางคมนาคมติดต่อกัน จะเลียบผ่านชายบึงบรเพชรซึ่งคณะพระธุดงค์หลวงพ่อจงก็จำเป็นต้องใช้เส้นทางสายนี้เช่นเดียวกัน ก่อนจะถึงบึงบรเพชรก็เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดขึ้นมาอย่างไม่คาดฝัน พระธุดงค์รูปหนึ่งซึ่งร่วมทางกันมาตั้งแต่สระบุรีถูกงูจงอางขบกัด ยังไม่ทันไปหาหมอหายามาแก้ไข พิษร้ายของงูจงอางก็กำเริบปลิดชีวิตของพระรูปนั้นถึงแก่มรณภาพไปก่อน หลวงพ่อจงและพระภิกษุรูปอื่นก็ได้แต่ปลงสังเวช ว่าชีวิตที่มันหาความแน่นอนไม่ได้ จะดำรงอยู่หรือว่าสิ้นสุดลงไปเมื่อไหร่ก็ไม่อาจจะคาดเดาได้จริงๆ พระภิกษุที่มรณภาพไปนั้นก็ไม่รู้ว่ามีเวรกรรมกับงูจงอางตัวที่ขบกัดหรือเปล่า เพราะพระภิกษุเดินตามกันไปถึง5รูปแต่งูจำเพาะเจาะจงกัดพระรูปนั้นมีเจตนา เหมือนกับมุ่งร้ายหมายชีวิตมีความอาฆาต หากเป็นวัฏจักรแห่งกรรมอันเนื่องจากความอาฆาตพยาบาท อันนี้ก็ย่อมยากจะยุติลงได้ในภพชาติที่ต้องตายแล้วเกิดไม่รู้สิ้นสุด ศพของพระธุดงค์ที่ถูกงูจงอางขบกัดก็ได้รับการฝัง โดยมีชาวบ้านละแวกนั้นมาเป็นธุระให้ หลังจากฝังศพแล้วทั้ง4รูปก็เดินทางต่อไปโดยไม่ย่อท้อไม่มีพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดขอแยกทางกลับวัดคงมีแต่ความมุ่งมั่นจะข้ามไปสู่แผ่นดินพม่าให้ได้ พ้นเขตบึงบรเพชรมาได้ หลวงพ่อจงและคณะก็หมดความวิตกกังวลเรื่องจระเข้ก็คิดว่าต่อไปนี้คงไม่มีอันตรายอะไร ก็จาริกต่อไปก็หยุดพักที่วัดตะพานหิน เมื่อคณะของหลวงพ่อจงจะออกเดินทางต่อ ก็มีพระภิกษุวัดตะพานหินรูปหนึ่งขอร่วมทางไปด้วย เป็น5รูปอย่างเก่า ขณะที่พระธุดงค์5รูปเดินข้ามลำธารตื้นๆมีพงหญ้าขึ้นหนาแน่นตลอดสองฝั่ง จระเข้ใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในลำธารก็เข้าโจมตีอย่างฉับพลันโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว พระภิกษุจากจังหวัดลพบุรีถูกจระเข้กัดขย่ำถึงกับลำตัวขาดออกเป็นสองท่อน และมันคาบร่างกายท่อนล่างมุดดำน้ำหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลวงพ่อจงและพระภิกษุที่เหลือก็ต้องช่วยกันกลบฝัง ร่างที่เหลือเพียงครึ่งเดียวไปตามมีตามเกิด จากนั้นก็มุ่งหน้าตัดผ่านพิษณุโลกเข้าสู่แม่สอดทะลุขึ้นเชียงรายเพื่อข้ามชายแดนเข้าสู่ประเทศพม่าทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างทางที่บุกป่าข้ามเขาไปเรื่อยๆเป็นระยะทางยาวไกล พระภิกษุผู้ร่วมทางก็มรณภาพไปทีละรูปทีละรูปบางรูปเสียชีวิตเพราะเป็นไข้บางรูปเพราะขาดอาหารฉันบางรูปเป็นโรคท้องร่วงอย่างรุนแรงจนมรณภาพ เมื่อผ่านแม่สอดจนถึงแม่ฮ่องสอนแล้วปรากฏว่า เหลือหลวงพ่อจงเพียงรูปเดียวที่ธุดงค์เดี่ยวเข้าสู่พม่า พระภิกษุทั้ง7รูปที่ธุดงค์ร่วมทางไปกับหลวงพ่อจงตั้งแต่เริ่มแรก ไม่ใช่พระภิกษุบวชใหม่อ่อนพรรษาแม้แต่รูปเดียว แต่ละรูปนี่ผ่านการฝึกสมถวิปัสสนากรรมฐานมาอย่างเขี้ยวกรำ บางรูปได้อภิญญาสมาบัติวิปัสสนาญาณบางรูปได้อนาคตังสญาณแจ่มใสรู้เห็นเหตุการณ์อนาคตได้อย่างถูกต้อง พระภิกษุรูปหนึ่งที่อยู่ในคณะธุดงค์ท่านได้ญาณอย่างรู้อนาคตที่ว่าเนี่ย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านก็บอกกับหลวงพ่อจงว่า เข้าป่าคราวนี้ฉันคงไม่ได้กลับออกไปอีกแล้ว นั่นก็หมายถึงว่าจุดจบชีวิตของท่านรอคอยอยู่เบื้องหน้า แม้จะตระหนักอย่างนี้ท่านก็ไม่ได้หวาดกลัวหรือว่าหลีกเลี่ยงหรือว่าเลือกสถานที่มรณภาพที่วัดของท่าน เมื่อจาริกเข้าป่าเขาด้วยกันเป็นเวลานานพอสมควรกระทั่งอยู่ระหว่างทางไปแม่ฮ่องสอน เช้าวันหนึ่งท่านบอกหมู่คณะว่า บ่ายเนี้ยท่านจะเป็นไข้แล้วก็มรณภาพถึงเวลาบ่ายท่านก็เป็นไข้ป่าจริงๆพอตอนเย็นพระทุกรูปเข้ากลดของตัวทำวัดสวดมนต์ คืนนั้นพระรูปที่เป็นอาพาธเป็นไข้ป่าอย่างเฉียบพลันท่านก็มรณภาพตอนนั่งสมาธิ ซึ่งเป็นเจตนามรณภาพในฌาน เมื่อเส้นทางธุดงค์ไปพม่าถึงช่วงสุดท้ายก็เหลือหลวงพ่อจงเพียงรูปเดียว ท่านก็เดินหน้าต่อไปโดยไม่พรั่นพรึง ตราบถึงมหาเจดีย์ชเวดากองสมใจนึกก็กราบนมัสการ หลังจากปฏิบัติบูชามหาเจดีย์เป็นที่ปิติอิ่มใจแล้วหลวงพ่อจงท่านก็จาริกกลับประเทศไทยตามเส้นทางเดิมเพียงรูปเดียว หลวงพ่อจงท่านเมตตาเล่าเหตุการณ์ตอนจาริกไปพม่าให้ศิษย์ผู้ใกล้ชิดชื่อนายชด ฟัง นายชดก็เล่าให้ฟังบอกท่านบอกว่าการบิณฑบาตนั้นเป็นกิจของสงฆ์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องออกบิณฑบาตชาวบ้านที่อยู่ป่าอยู่เขาเขาก็ยินดีสงเคราะห์พระสงฆ์ตามกำลังศรัทธาของเขาเมื่ออยู่ในป่าดิบดงลึกไม่มีผู้คนอยู่อาศัยก็จะโคจรบิณฑบาตตามปกติ ก่อนออกบิณฑบาตต้องเจริญฌานเข้าสมาบัติเต็มกำลังแล้วถอนจิตออกมาแผ่เมตตามีพรหมวิหารเป็นอารมณ์จากนั้นก็ประคองบาตรบิณฑบาตไปเรื่อยๆก็จะมีผู้สงเคราะห์ภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามสมควร นายชดก็สงสัยว่า ในเขตป่าเขาดงกันดารอย่างนั้นจะมีชาวบ้านเอาภัตตาหารมาถวายใส่บาตรได้ยังไง หลวงพ่อจงก็อ้ำอึ้งอยู่นานไม่อยากจะเล่ารายละเอียดด้วยเห็นว่าไม่สมควรแต่ท่านเห็นว่านายชดนี่ศรัทธาในธรรมท่านก็เล่าว่าผู้มาสงเคราะห์พระธุดงค์ในป่าในเขาคือเทวดา หรือว่ารุกขเทวดาจะมาในรูปกายมนุษย์ทั้งหญิงทั้งชายแต่งตัวเหมือนชาวบ้านชาวป่าทั่วไปแต่ว่ามีผิวพรรณผ่องใสผิดปกติ อาหารที่เทวดานำมาใส่บาตรมีข้าวสวยแล้วก็กับข้าวอย่างละเล็กละน้อยแต่ฉันแล้วอิ่มไปได้นานทำให้มีกำลังมีแรงเพียงพอที่จะเดินธุดงค์ต่อไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง นายชดผู้นี้เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อจงเป็นอย่างดีต่อมาก็ได้บวชเป็นพระภิกษุรับกรรมฐานจากหลวงพ่อจงแล้วก็เข้าป่าแล้วก็ไม่ออกจากป่ามาอีกเลย หลวงพ่อจงท่านเป็นพระผู้เมตตาโดยไม่มีประมาณตลอดช่วงชีวิตที่ครองเพศสมณะมีแต่เมตตาสงเคราะห์ญาติโยมโดยตลอดไม่ว่าใครได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนมาหาท่านก็กลับไปด้วยความปลอดโปร่งแจ่มใสเพราะได้ผ่อนคลายทุกข์ไป เรื่องกิจนิมนต์หลวงพ่อจงไม่เคยขัดศรัทธาญาติโยมแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าญาติโยมจะอาราธนานิมนต์ไปที่ไหนระยะทางใกล้ไกลแค่ไหนท่านก็ไม่เคยขัดศรัทธา แล้วก็ไม่ว่าผู้มานิมนต์จะมีฐานะความเป็นอยู่อย่างไรจะยากจนแค่ไหนมั่งมีแค่ไหนท่านก็ปฏิบัติเหมือนกันหมด ที่วัดหน้าต่างนอกเวลานั้นแต่ละวันจะมีชาวบ้านญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกล มากราบนมัสการหลวงพ่อจงจำนวนมากส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีทุกข์แบกเอาไว้ทั้งนั้นถ้าไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจท่านก็เมตตา ให้ผ่อนคลายไป ยุคสมัยก่อนมีผู้หลงผิดเล่าเรียนวิชาทางร้ายคือวิชาคุณไสยมนต์ดำกันมาก บางรายก็ถึงขั้นใช้ภูตผีปีศาจไปทำอันตรายกันผู้ที่ถูกทำก็จะพากันมาหาหลวงพ่อจงให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้ แล้วอำนาจชั่วร้ายที่แฝงอยู่ในร่างก็อันตรธานไปกิตติคุณหลวงพ่อจงก็เป็นที่เลื่องลือกว้างขวาง ไม่เพียงแต่ชื่อเสียงเลื่องลือด้านเมตตาความขลังของน้ำมนต์ก็เป็นอัศจรรย์ เมื่อครั้งเกิดสงครามอินโดจีนหลวงพ่อจงก็จัดทำเสื้อยันสีแดงปลุกเสกด้วยวิทยาคมแจกจ่ายให้ทหารไทยที่ออกไปรบ ปรากฏว่าเป็นความมหัศจรรย์ทำลายขวัญข้าศึกไปทั่วแนวรบเพราะทหารไทยที่ใส่เสื้อยันสีแดงของหลวงพ่อจงถูกยิงก็ไม่เข้าขณะถูกยิงจังๆล้มผางลงกลางดินกลับลุกขึ้นมาได้ใหม่เพราะลูกกระสุนไม่ระคายผิวหนัง ทหารไทยในสงครามคราวนั้นจึงถูกเรียกว่าพวกทหารผี สมัยสงครามโลกครั้งที่สองชาวบ้านแถบนั้นอดอยากขาดแคลน ชาวบ้านส่วนใหญ่ฐานะยากจนอยู่แล้วก็เดือดร้อนหนักเข้าไปอีก ยุคนั้นก็เลยเกิดมีพวกมิจฉาชีพระบาดไปทั่ว วันหนึ่งหลวงพ่อจงตื่นจากจำวัดตอนใกล้รุ่งเวลาประมาณตีสามตีสี่ ตื่นแล้วท่านก็สวดมนต์ทำวัดในกุฏิเพียงลำพัง วันนั้นหลวงพ่อจงตื่นแล้วได้ยินเสียงผิดปกติดังมาจากด้านนอกกุฏิท่านก็เดินออกมาดูเงียบๆเห็นขโมยสองคนกำลังหามโอ่งน้ำของวัด สองสามใบ ก็ใช้ไม้ขัดขวางตรงปากโอ่งแล้วเชือกผูกเป็นห่วงก่อนที่จะสอดไม้เข้าไปเป็นคานหาม ทีนี้ก็หิ้วโอ่งเนี่ย มันติดกันสองสามลูกเวลาหามโอ่งก็แกว่งไปแกว่งมากระทบกันกึ่งกังกึ่งกัง หลวงพ่อจงรู้ว่าขโมยกำลังลักโอ่งจะเอาไปขาย แทนที่ท่านจะมีอารมณ์โกรธกลับรู้สึกเวทนาสงสารเพราะคิดว่าถ้าเขาไม่คับแค้นยากไร้แสนสาหัส ก็คงไม่ประพฤติทุจริตถึงขั้นขโมยของวัดอย่างนี้ ท่านก็ยืนซุ่มดูอยู่นาน เสร็จแล้วท่านก็เดินเข้าไปใกล้ๆเขาบอกว่า เอ้ย เอาไปทีละใบสิ เดี๋ยวโอ่งมันจะได้ไม่แตกกระทบกันแตกร้าวเสียหายหมดเอาไปทีละลูกก็ได้ อยู่ๆได้ยินเสียงพ่อจงดังมาอย่างนี้สองขโมยนะยืนตกตะลึงเลยพอได้สติรีบวางโอ่งคืนให้ท่านแล้วก้มลงกราบ ก่อนจะออกจากวัดไปพร้อมกับความรู้สึกละอายใจที่แอบเข้ามาขโมยสมบัติของสงฆ์ แม้ว่าจะถูกจับได้แต่กลับได้รับการให้อภัยจากหลวงพ่อจงด้วยความเมตตาอันเปี่ยมล้นของท่าน อีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นหลวงพ่อจงอายุมากแล้ว เย็นวันนั้นท่านนั่งพักผ่อนอยู่ที่ศาลาท่าน้ำก็มีพวกล่องแพเอาแพมาจากทางเหนือแล้วก็เอาแพมาผูกไว้บริเวณริมตลิ่งหน้าวัด พวกนั้นไม่รู้จักหลวงพ่อจง ก็ตะโกนหลวงตา ช่วยเฝ้าแพให้ด้วยนะ หลวงพ่อจงก็พยักหน้ารับคำฝ่ายพวกล่องแพก็นั่งเรือข้ามแม่น้ำไปธุระฝั่งตรงข้าม ดึกดื่นค่อนคืนแล้วพวกล่องแพถึงได้กลับมา ก็ยังเห็นพระหลวงตารูปเดิมนั่งเฝ้าแพอยู่ พวกนั้นก็ตกใจรีบขึ้นมาบนฝั่งก็คิดไม่ถึงว่าพระจะยังเฝ้าแพให้อยู่ทุกคนลนลานเข้าไปกราบด้วยความเสียใจ กล่าวคำขอขมาลาโทษกันวุ่นวายที่ล่วงเกินใช้ท่านเฝ้าแพจนดึกดื่น หลวงพ่อจงไม่ได้ขุ่นเคืองเลยท่านก็บอกว่าไม่ต้องมาขอขมาฉันหรอก ฉันก็เฝ้าแพให้เฉยๆเมื่อไม่มีใครมาขโมยฉันก็สบายใจ พวกนั้นก็กราบเรียนท่านบอกว่า ตอนที่ไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยเผอิญเพื่อนเขาถามว่ามีใครเฝ้าแพให้หรือเปล่า เขาบอกว่าวานพระแก่ๆพระหลวงตาให้เฝ้าให้เพื่อนก็ซักถามรูปร่างลักษณะหน้าตาของพระแก่ๆว่าเป็นยังไงตัวก็อธิบายให้ฟังเพื่อนบอกนั่นแหละหลวงพ่อจง แล้วก็รีบไล่กลับให้มาขอขมาลาโทษท่านพวกเขาเป็นคนจากจังหวัดอื่นเคยรู้แต่กิตติศัพท์ ไม่รู้จักตัวก็เลยทำผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ด้วยที่ใช้ท่านเฝ้าแพเกรงจะเป็นบาปเวรติดตัวไป หลวงพ่อจงท่านก็บอกว่า ไม่เป็นบาปเป็นกรรมอะไรหรอกเพราะฉันรับปากเฝ้าให้เองตามที่เธอออกปากขอ แม้ว่าหลวงพ่อจงจะไม่ถือโทษแต่ว่าพวกล่องแพก็ยังกลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัว ก็พากันอ้อนวอนขอให้ท่านเอ่ยปากอโหสิกรรมให้ ท่านเห็นว่าพวกล่องแพสำนึกผิดอย่างนั้นท่านก็เมตตาพูดให้สบายใจท่านก็บอกว่า เอาเถอะเมื่อพวกเธอรู้ตัวว่าผิดนะฉันก็อโหสิกรรมให้ บาปทั้งปวงถ้ามีก็เป็นอันยุติกันไปไม่มีบาปมีเวรติดตัวกันอีกแล้ว แล้วพวกเธอก็จงจดจำเอาไว้ให้ดี คราวหน้าต่อไปอย่าไปใช้พระใช้เจ้าอย่างนี้ เพราะพระน่ะเป็นเนื้อนาบุญของพวกเธอไม่ควรล่วงเกิน ขึ้นชื่อว่าพระแล้วเนี่ยควรจะยกเว้น พวกล่องแพก็ก้มกราบพร้อมเพรียงกันแล้วก็รับคำว่าจะไม่ประพฤติด้วยความมักง่ายอย่างนี้อีกก่อนที่จะลาท่านกราบลาไป ครับนั่นคือเรื่องของหลวงพ่อจงพุทธสโร วัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาครับ